ถ้าเพื่อนๆไม่อยากโดนจ่ายเงินเพิ่มนะคะ ให้ไปคลินิกที่ Bulk Billing นะคะ ก็คือ B U L K นะคะ Bulk Billing เนาะอีกอย่างหนึ่งนะคะที่ออสเตรเลียเพื่อนๆไม่สามารถเดินเข้าไปร้านยาแล้วก็ซื้อยาได้เลยนะคะ เมย์บอกก่อนเลยนะคะ เมย์มีแฟนเป็นหมอแต่ว่าด้วยความว่าเราแต่งงานกัน เมย์ไม่สามารถไปหาคุณหมอที่เป็นสามีของเมย์ได้นะคะ เพราะว่าเมย์ใช้ Medicare ที่นี่เนาะตามกฎของที่นี่แล้วอะ่ะคือคนในครอบครัวไม่สามารถไปหาหมอในครอบครัวได้ไม่เหมือนไทยเนาะ สวัสดีค่ะทุกคนตอนนี้นะคะ ก็อยู่กับช่องของ Mary Infinity Channel ค่ะ วันนี้นะคะเมย์จะมาแชร์เรื่องสุขภาพนะคะ การไปหาหมอที่ออสเตรเลียว่าเราต้องไปหาหมอที่ไหนจะโดนชาร์จเงินเท่าไหร่ ประกันของเราอะครอบคลุมไหมเราต้องโดนจ่ายเงินเพิ่มไหมนะคะ เพราะว่าช่วงนี้นะคะทุกคนที่ซิดนีย์อะคืออากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยมาก เดี๋ยวก็ฝนตก เดี๋ยวก็แดดร้อน เดี๋ยวก็หนาวนะคะ อย่างเช่นวันนี้นะคะ ตื่นเช้ามาคือหนาวมากกลางวันร้อนตอนเย็นฝนตกนะคะ ตอนกลางคืนก็หนาวอีกพรุ่งนี้ก็หนาวตอนเที่ยงฝนตกอ่ะอากาศคือเปลี่ยนแปลงบ่อยมากเลยนะคะ ช่วงนี้จริงๆอ่ะมันต้องเข้าฤดูร้อนแล้วนะคะ แต่ว่าอากาศเปลี่ยนแปลงบ่อย ก็เลยทำให้หลายๆคนนะคะ อาจจะไม่สบายเนาะเมย์ก็เลยอยากจะมาแชร์เกี่ยวกับเรื่องไปหาหมอเนาะสำหรับที่ออสเตรเลียนะคะ ถ้าเพื่อนๆอ่ะไม่สบายนะคะ เพื่อนๆไม่สามารถตรงไปที่โรงพยาบาลได้เลยนะ เพื่อนๆต้องไปหาหมอนะคะ ไปหาหมอที่คลินิกก่อนนะคะ ถ้าไม่มีการส่งตัวจากหมอในคลินิกไปที่โรงพยาบาลนะคะ เพื่อนๆไม่สามารถไปที่โรงพยาบาลเหมือนที่ไทยได้นะ ที่ไทยคือเราไม่สบายนิดๆหน่อยๆเราก็ตรงไปที่โรงพยาบาลได้เลยใช่ไหมคะ แต่ว่าที่นี่ไม่ใช่นะ หรือว่าบางครั้งเพื่อนๆไม่สบายอย่างเงี้ย เพื่อนๆอาจจะไปที่โรงพยาบาล แต่ว่าโรงพยาบาลก็จะให้เพื่อนๆไปหาหมอ จี พี ก่อน ก็คือไปหาหมอที่คลินิกทั่วไปก่อนนะคะ ถ้าเพื่อนๆไม่อยากโดนจ่ายเงินเพิ่มนะคะ ให้ไปคลินิกที่ Bulk Billing นะคะ ก็คือ B U L K นะคะ Bulk Billing เนาะ ก็คือประกันจ่ายให้หมดนะคะ ไม่มีการชาร์จเพิ่มเนาะ เพื่อนๆก็สามารถ search ในอินเทอร์เน็ตได้เลยนะคะ ถ้าสมมุติว่าเพื่อนๆอยู่แถวพารามาตาใช่ไหมคะ เพื่อนๆก็สามารถพิมพ์เข้าไปเลยนะคะว่า Parramatta Health Practice นะคะ ที่นี่นะคะเขาจะเรียกคลินิกส่วนใหญ่ว่า Health Practice นะคะ เขาจะไม่ได้เรียกคลินิกเนาะ ที่ไทยเราชอบเรียกคลินิก แต่ว่าที่ออสเตรเลียส่วนใหญ่นะคะ เขาจะเรียกว่า Health Practice นะคะ เพื่อนๆก็สามารถเช็คเข้าไปนะคะ ถ้าสมมติว่ามันมีคำว่า bulk billing ก็คือ B U L K นะคะ billing ก็คือถ้ามันมีคำนี้นะคะ ประกันสุขภาพนักเรียนนะคะ ที่มากับวีซ่านักเรียนเนาะ จะครอบคลุมให้นะคะ ก็อาจจะไม่โดนชาร์จเพิ่มเนาะ แต่ถ้าเพื่อนๆ search เข้าไปแล้ว แล้วก็คลินิกที่อยู่ใกล้บ้านอ่ะ มันเขียนคำว่า Mix billing นะคะ M I X นะคะ mix ก็คือผสมนะ billing นะคะก็คือเขาก็จะหักจากประกันนักเรียนของเราด้วย แล้วก็เขาก็จะชาร์จเพิ่มเลยนะคะ มันอยู่ที่แต่ละคลินิกเนาะมันจะไม่เหมือนกันนะคะทำไมบางคลินิกถึงชาร์จเพิ่มใช่ไหมคะ เพราะว่าบางคลินิกนะคะ เขาจะใช้เวลา take time นะคะ คุยกับคนไข้เนาะเขาก็เลยชาร์จเพิ่มนะคะ แต่ว่าคลินิกที่ bulk billing นะคะ ส่วนใหญ่เลยนะคะ เขาจะแบบอาจจะไม่ค่อยใส่ใจคนไข้เท่าไหร่ เพราะว่าเขาต้องทำเวลาเนาะ เพราะว่าเขาไม่ได้ชาร์จเพิ่มไง เขาต้องทำเวลาคนไข้มาเจอเขาอะบางครั้งนะคะ แค่ ห้า นาทีก็ออกไป บางครั้งก็ สิบห้า นาทีนะคะทำถามว่าเออสบายดีไหมไม่สบายตรงไหน แป๊บเดียวแล้วก็เขาก็เขียนใบสคริปต์ไปซื้อยาเองอะไรอย่างนี้นะคะ ก็เขาอาจจะไม่ค่อย take time เขาต้องทำเวลาเพราะว่าเงินที่คุณหมอจะได้รับนะคะ ที่ออสเตรเลียเนาะจะเป็นเงินที่คุณหมออะเจอคนไข้ต่อคนนะคะ อย่างเช่นนะคะ ถ้าวันนี้คุณหมอเจอหนึ่งคนเนาะก็คุณหมออาจจะได้แบบ เจ็ดสิบห้า ดอลแปดสิบห้า ดอลต่อคนนะคะ ซึ่งอาจจะใช้เวลา ห้าถึงสิบ นาทีในการพบคนไข้คนนั้นนะคะ คิดดูว่าถ้า หนึ่ง วันคุณหมอเจอคนไข้ แปดสิบ คน คุณหมอจะได้เงินเท่าไหร่เนาะอันนี้นะคะส่วนมากคุณหมอที่ bulk billing นะคะ เขาจะเร่งในการเจอคนไข้เนาะเขาจะไม่ค่อย take time คือจะไม่ค่อยใช้เวลากับคนไข้เยอะนะคะ อันนี้คือจากประสบการณ์โดยตรงของเมย์เนาะคือมันมีข้อดีข้อเสียทุกคน การที่เราไปคลินิกที่ mixed billing นะคะ เมย์จะสังเกตได้ว่าเขาชาร์จเพิ่ม แต่ว่าเขาจะใช้เวลากับเรามากขึ้น เขาจะ take time ในการคุยกับเรานะคะ แล้วเขาก็จะให้คำแนะนำให้เราดีกว่านะคะ อันนี้คือจากประสบการณ์ที่เมย์เจอเนาะ แต่ถ้าเพื่อนๆอยากไปคลินิกที่ bulk billing ก็คือไม่โดนจ่ายอะไรเลย ประกันสุขภาพนักเรียนจ่ายให้หมดก็สามารถไปที่ bulk billing ได้เนาะ ถ้าอยากแบบเจอคุณหมอที่ take time หน่อยเมย์แนะนำให้ไปที่ mixed billing เนาะ อีกอย่างหนึ่งนะคะที่ออสเตรเลียเพื่อนๆไม่สามารถเดินเข้าไปร้านยาแล้วก็ซื้อยาได้เลยนะคะ ยาสัก เก้าสิบเปอร์เซ็นต์เลยนะคะ ถ้าเพื่อนๆอยากได้ก็คือเพื่อนๆต้องไปหาหมอคือไปหาหมอ จี พี นะคะ แล้วก็หมอก็จะดูว่าเราแพ้อะไร ต้องกินยาตัวไหนไม่สบายตรงไหนนะคะ หมอเขาก็จะเขียนใบสคริปต์ให้เรานะคะ แล้วเราถึงจะเอาใบสคริปต์นะคะ ใบที่หมอเขียนให้ หรือว่าพิมพ์ออกมาให้ เราถึงจะไปยื่นซื้อได้ที่ pharmacy หรือว่าร้านขายยานะคะ อย่างเช่นนะคะ ฉันอยากได้ยาคุม เราไม่สามารถเดินเดินเข้าไปแล้วซื้อได้เลย เพื่อนๆนะคะ ต้องไปหาหมอนะคะ แล้วก็หมอถึงจะเขียนใบสคริปต์ให้ แล้วก็เข้าไปซื้อเนาะ ยา เก้าสิบเปอร์เซ็นต์เลยนะคะ เราต้องไปหาหมอหมดเลยนะคะ นอกเหนือจากยาพาราอะไรเงี้ย เราถึงจะไปซื้อได้โดยตรง คือสามารถเข้าร้านยาซื้อได้เลยเนาะ แต่ว่ายาชนิดอื่นๆก็คือเราต้องไปหาหมอนะคะ ถ้าเพื่อนๆรู้แล้วว่าตัวเองอ่ะเป็นโรคอะไรแค่อยากจะได้ใบสคริปต์จากหมอนะคะ เพื่อนๆก็สามารถไปที่ bulk billing ได้เลยนะคะ เพราะว่ามันจะได้ประหยัดเงินด้วยเนาะ แล้วก็เอาอันที่เราอ่ะเคยใช้ที่ไทยอ่ะให้คุณหมอดูแล้วก็คุณหมอก็จะหรือว่าพิมพ์ใบสคริปต์ให้เราไปซื้อยาตามที่เราเคยใช้ที่ไทยเนาะ แต่ว่าถ้าสมมุติเพื่อนๆไม่สบายนะคะ แล้วก็ต้องการอยากรู้ว่าเป็นโรคอะไรอย่างเงี้ยเมย์แนะนำว่าให้ไปคลินิกที่ Mixed Billing นะคะ อาจจะจ่ายเงินเพิ่มนิดหน่อยนะคะ แต่ว่าการบริการของคุณหมอเขาหรือว่าคำแนะนำของคุณหมอเขาเขาจะใช้เวลากับเรามากกว่า แล้วก็เขาจะพยายามหามากกว่านะคะ ว่าเราเป็นอะไรเนาะแล้วเขาจะให้คำแนะนำที่ดีกว่านะคะ ส่วนค่าใช้จ่ายนะคะ ก็ถ้าเป็น Mixed Billing นะคะ อย่างที่เมย์เคยไปนะคะ เจอหมอครั้งหนึ่งนะคะ อาจจะโดนจ่ายชาร์จเพิ่ม เมย์บอกก่อนเลยนะคะ เมย์มีแฟนเป็นหมอแต่ว่าด้วยความว่าเราแต่งงานกันเมย์ไม่สามารถไปหาคุณหมอที่เป็นสามีของเมย์ได้นะคะ เพราะว่าเมย์ใช้ Medicare ที่นี่เนาะตามกฎของที่นี่แล้วอ่ะคือคนในครอบครัวไม่สามารถไปหาหมอในครอบครัวได้ไม่เหมือนไทยเนาะคือถ้าเป็นคนในครอบครัวก็อ๋อเนี่ยมีพี่ชายเป็นหมอก็สามารถไปหาหมอที่เป็นพี่ชายได้แต่ว่าที่นี่จะไม่ได้นะคะ เราต้องไปหาหมอท่านอื่นที่ไม่ใช่สามีเราเนาะปกตินะคะเมย์ไปคลินิก Mixed Billing นะคะเมย์ก็จะโดนชาร์จเพิ่มประมาณ ยี่สิบห้าถึงสามสิบ ดอลนะคะ รู้สึกว่าเมย์ไม่เคยโดนชาร์จเกิน สามสิบ ดอลเนาะเงินก็จะอยู่ประมาณนี้นะคะ แต่ว่ามันแล้วแต่คนด้วยนะคะ บางคนอาจจะเป็นในท้องมีหิน คุณหมอก็อาจจะต้องใช้เวลาในการดูนิดนึงในการเช็คนะคะ ก็อาจจะโดนชาร์จเพิ่มขึ้นอาจจะร้อยดอลนะคะ แต่ถ้าเทียบกับเงินที่เราได้ที่นี่นะคะ ทุกคนมันก็คุ้มนะคะ ใครที่ไม่สบายไม่แนะนำให้ไปหาหมอเลยเนาะเราก็ไปหาหมอที่เขาแนะนำเราดีๆนะคะ ก็สำหรับคลิปนี้นะคะ เมย์ก็อยากจะแนะนำแค่นี้เนาะถ้าเมย์ลืมพูดอะไรไปนะคะ เพื่อนๆที่รู้ก็สามารถคอมเมนต์บอกเพื่อนๆคนอื่นได้เนาะเผื่อเพื่อนๆคนอื่นไม่สบายจะได้ไปหาหมอจะได้รู้วิธีกันไปหาหมอว่าไปยังไงให้เสียเงินหรือว่าไปยังไงให้ได้หมอที่ดีอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็อย่าลืมเป็นกำลังใจให้เมย์ด้วยกันกดไลค์คลิปนี้แล้วก็กด subscribe ด้วยค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะ